สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๋ยอยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ระยะทุเรียนที่ตุ๋ยจะพาทุกท่านมาดูนะคะ แล้วก็เป็นระยะที่ทุกท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ในสูตรของการขึ้นลูกเล็กนะคะ ว่าหลังจากที่เราบำรุงดอกมาดีนะคะบำรุงแย้มาดีต่อมานะคะ เราจะเริ่มใช้สูตรไหนดีก็คือสูตรของระยะขึ้นลูกเล็กที่ตุ๋ยส่งภาพให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างที่มันช่วยนะคะ ในระยะของการขึ้นทรงได้สวยนะคะ ก็จะมีสังเกตได้นะคะว่ารุ่นที่ตุ๋ยพาทุกท่านมาดูก็อาจจะเล็กกว่านี้นะคะ ประมาณนิ้วโป้งแล้วก็ ขึ้นมาเท่าลูกไข่ไก่นะคะ สูตรที่เราแนะนำอยู่นะคะ ก็จะมีตัวสารจับใบเกรดกรีน แล้วก็โปโลแคลนะคะ โบโลแคลเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ตุ๋ยเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของการสร้างผนังเซลล์พืช แล้วก็ทำให้เปลือกบางนะคะ มีโบโลแคลแล้วก็มีสูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ สูตรบำรุงเราจะเน้นเป็นสูตร สิบห้า สิบห้า เพราะว่าจะช่วยทำให้เปลือกบาง แล้วก็ขึ้นทรงได้ดีนะคะ ช่วยหนามเขียวได้ดี ทีนี้ตัวที่สี่นะคะก็จะเป็นตัวท็อป เอ็น ท็อป เอ็น เป็นไนโตรเจนนะคะ สามสิบศูนย์ศูนย์ นะคะ ที่เราบอกว่าขึ้นทรงได้สวยนะคะ ขึ้นทรงได้สวยลูกเขาจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ตัวนี้จะช่วยการพัฒนาลูกทำให้ลูกโตเสมอแล้วทำให้ทรงมันสวยนะคะ ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวที่เราเอาตัวธาตุแมกนีเซียมเข้ามาเสริมจะช่วยในเรื่องของทำให้เปลือกเขียวนะคะ ตัวนี้แมกนีเซียมจะมาช่วยทำให้เปลือกเขียวขึ้นทรงสวยช่วยหนามเขียวก็คือจะเป็นสูตรนี้นะคะ ตัวที่หกตัวสุดท้ายที่เราจะไม่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นตัววัคซีนพืชก็คือเกตวอลนะคะ เป็นธาตุซิลิคอนที่ตุ๋ยเน้นย้ำในเรื่องของการ ขนถ่ายอาหารส่งเสริมการทำงานของนะคะของแคลเซียมโบรอนทำให้ผนังเซลล์ผนังเปลือกเขาแข็งแรงนะคะ เน้นการขึ้นทรงสวยนะคะ ต้องเน้นตั้งแต่ระยะขึ้นลูกเล็กเลย เพราะว่าจะทำให้เปลือกบางไส้กลางเล็กนะคะ ก่อนที่เราจะไป ช่วยไปเปลี่ยนสูตรในชุดของการขยายขยายเนื้อชุดเบ่งพูนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยพาทุกท่านมาดูไซส์ดูดูรุ่นเลยนะคะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงไหนเพื่อที่เราจะได้ผลผลิตที่ดี เพื่อที่เราจะได้รูปทรงที่สวยนะคะ แล้วก็การขึ้นทรงขึ้นลูกของเขานะคะ ก็จะได้ขนาดที่เราแต่งแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นสวนทุเรียน มือใหม่นะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ถามว่าได้ไหมใส่จากใบด้วยครับมันจะเป็นจังหวะตัวเลย อ๋อ ปกติประมาณ